ก็นี่นะครับทุกคน เราอยู่ที่งานแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่งาน meeting นะทุกคนนี่เดี๋ยวผมให้ดูแต่ละคัน ทุกคนดูเขาดิเขาวางเครื่องกันไปถึง66 68 67กันแล้วอะเรายังอยู่ชามเฟืองท่ออยู่เลยอะ ผมอยากทำบ้างอ่ะทุกคน ดูดูดูให้ดูนะครับทุกคน นี่ เดี๋ยวนี่รถเราจอดนี่ทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูรถคันหนึ่ง คือแฝดผมเลยอ่ะเดี๋ยวให้ดู เอ้าผมหาไม่เจอทุกคน นี่นะทุกคน
เธอได้คูปองสีอะไรบ้าง
สีอะไรวะลืมทำไมอ่ะ
เห็นเขาบอกว่าสีเหลืองไปแลกซื้อข้าวได้
นี่สีเหลืองอ่ะ นี่ครับทุกคนตอนนี้เรามานั่งอยู่ที่โต๊ะนะทุกคน บ้ากันไปใหญ่แล้วทุกคน Giorno เดี๋ยวนี้วางเครื่อง67 68 66กันไปหมดแล้วยังอยู่ฟาร์มเฟืองท่ออยู่เลยจะเอาอะไรไปสู้กับเขาไม่ไปแล้วทริป ตอนแรกว่าจะไปทริปกับเขาแต่เริ่มไม่อยากไปแล้วมีรถลูกใหญ่นะเลยทุกคน คนเยอะอยู่นะทุกคนตอนแรกนึกว่าจะมีแบบคนมาน้อยๆแต่ตอนนี้เขาเริ่มทยอยมากันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกคน
อร่อยอ่ะ
ตอนนี้
เธอไปถามเขาดิว่ามันแลกเมื่อกี้เห็นเขาพูดว่าบัตรสีเหลืองมันไว้แลกข้าว
ไม่เข้าอะไรอ่ะ
แลกข้าวแลกซื้อข้าวอะไรเนี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทุกคน ก็นี่นะครับทุกคนเราเพิ่งจะไปแลกข้าวมา เขา บัตรสีเหลืองเขาให้แลกข้าวได้ทุกคนเนี่ยแลกข้าวมา จานหนึ่งเดี๋ยวขอนั่งกินข้าวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปต่อครับขอเติมพลังก่อน ก็ตอนนี้นะครับทุกคนคนมาเยอะมากเลย เพิ่งกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะทุกคนแล้วก็เดินไปถ่ายอินเสิร์ต เล่นๆนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เดี๋ยวรอนั่งรอเขาจับฉลากกันนะครับทุกคน นั่งจับฉลากเราเบอร์เท่าไหร่วะเราเบอร์29นะครับ นี่ครับเราเบอร์29มาดูกันว่าจะได้อะไรไหมแต่ถ้าไม่ได้อะไรก็ไม่เป็นไร นะทุกคนเพราะว่าเราแค่มาขับรถเล่นเฉยๆ ไปเดี๋ยวผมพาไปดู แต่ละคันดีกว่านะทุกคนแต่เดี๋ยวขอนั่งอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละคันกันแล้ว นี่นะครับทุกคนตอนนี้ก็คือบรรยากาศนะครับคร่าวๆนะครับ นี่ก็มีมากันเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ย มากันเรื่อยๆเลย ก็เยอะอยู่นะครับทุกคน นี่เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะมากกลับแล้วเหรอพี่สวัสดีครับเยอะดีพี่ นี่ครับทุกคน รอบนี้มีหลากสีนะแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนสีขาวก็ยังจะเยอะอยู่ดีนะทุกคน โอ้คันนี้เสียงโหดมาเลย นี่ล้อสีทองนะครับทุกคนสวยอยู่นี่ โอ้เสียงโหดกันหมดเลย คันนี้มาทรงแบบว่าดิบๆเลย เดิมๆ นี่ทุกคนเราเจอรถคันที่เหมือน จะเป็นแฝดเราแล้วนี่คันนี้นะครับทุกคน เหมือนแฝดเราแล้วเหมือนแฝดเราแล้วเรามีคันแฝดแล้ว เรามีแฝดเราด้วยนะครับคันนี้เนี่ย ก็คือทำคล้ายเรานะแต่เขาทำเป็นไอ้นี่ พวกชุดคาร์บอนนะครับทุกคนแล้วตัวนี้ได้เป็นตัว CBS หรือไม่เขาก็ไปซื้อโลโก้มาเปลี่ยนแต่เหมือนจริงเหมือนรถเราเป๊ะเลยเหมือนรถผมเหมือนเจ้าสีหมอกเป๊ะเลยทุกคนแผ่นยางก็สีเดียวกัน ทุกคน สีออกเงินเงินบอลบอลเหมือนกัน เหมือนเจ้าสีหมอกเป๊ะเลย โคตรเหมือนเลย ตอนที่เราไปสับมาตอนแรกที่จับหลังเรามันก็ยังเป็นสีเทาอย่างนี้อยู่นะทุกคนนะโคตรเหมือนจริง เหมือนจริงเหมือนเจ้าสีหมอกมาก นะครับ เฟี้ยวครับสายคลีน บรรยากาศคร่าวๆนะครับทุกคน พาเดินดูไปเรื่อยๆ
นี่พี่เขาก็มี
ส่วนใหญ่เขาเปลี่ยนกันหมดเลยนะทุกคนพวกชิ้นครอบใหม่มันนะเขาเปลี่ยนเป็นสีดำหมดเลย เปลี่ยนเป็นพวกคาร์บอนไม่ก็ชิ้นดำหมดเลยดูทุกคนดู เนี่ยแต่ผมอยากได้ตัวนี้มากเลยทุกคน เนี่ย ตัวนี้ทุกคนโคตรอยากได้อยากติดไว้แต่รถเรายังไม่ได้ทำเครื่อง ก็ไม่รู้จะติดไปทำไม คนก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะทุกคนเนี่ย มันก็ทยอยมาเรื่ ตอนนี้เขาถ่ายคลิปเขาอยู่หลบก่อน เอา เขาถ่ายรูปอยู่นะครับทุกคนตอนนี้วุ่นวายไปหมด นี่ดูดิคันนี้ดูทุกคนดูเนี่ยเขาทำเป็นแบบเนี่ย น่าทำเหมือนกันนะเฟี้ยว ไปเดี๋ยวเราไปรอจับฉลากรับของรางวัลกันดีกว่าครับทุกคน ตอนนี้เขากำลังรวมกันอยู่นะครับทุกคน รวมรอจับฉลากแล้ว ตอนนี้เขากำลังจัดของรางวัลอยู่นะทุกคน เห็นปะ ไม่น่าเห็นหรอก มีอะไรบ้างอ่ะ ตอนนี้เริ่มจับฉลากกันแล้วนะครับทุกคน อันนี้เบอร์แรก30แต่เรา29 90ครับได้แล้วครับคนแรก ได้เสื้อ ได้เสื้อนะทุกคนนะ เสื้อเจียโน่ธนบุรีนะทุกคนเนี่ย เริ่มจับกันละเราเบอร์29จริงเป็นฟิล์มลอยน้ำก็สวยนะทุกคน มันก็ดูดีอยู่นะ ก็นี่นะครับ ของรางวัลหมดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าไม่มีสปอนเซอร์นะครับทุกคน เลยมีของรางวัลน้อยนิดหนึ่ง แต่ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าเราได้มา meeting เล่นๆถ่ายคลิปเล่นนะครับ ไม่ได้หวังอยู่แล้วตอนแรก ก็เดี๋ยวสักพักเราจะกลับกันแล้วนะครับทุกคน ขอนั่งอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวว่าจะกลับแล้วทุกคนถ้างั้นเดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยก็ได้นะครับ ก็คลิปวันนี้ ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปวันพรุ่งนี้สงกรานต์วันไหลพระประแดง ไป let's go อันนี้เป็นช่วงท้ายคลิปนะทุกคนดู